ดูผิดทำเป็นปีก็ไม่ถึง 100 เหรียญ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวนัทจะมาแนะนำนะครับ วิธีการดูคลิปนะครับ หรือว่าวิธีการดูโฆษณานั่นเองนะครับ หลายๆ คนเพิ่นจ่มนะครับ บ่นกันนะครับว่าเป็นหยังนะครับ เหรียญจั่งบ่วิ่งนะครับ เป็นหยังเหรียญจั่งบ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนพี่น้องเฮาเบิ่งโฆษณาผิดนั่นเองนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าผิดวิธีนะ มันเบิ่งบ่เต็มเนาะนะครับ แล้วก็เหรียญก็บ่ขึ้น พี่น้องก็จ่มกันนะครับ ว่า โอ้ย เป็นหยังเหรียญจั่งบ่ขึ้น เป็นหยังจั่งบ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าพี่น้องเฮาหลายๆ คนนะครับ เป็นมือใหม่กันนะครับ เบิ่งโฆษณากันบ่ถูกต้องนะครับ บ่ถูกนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เหรียญบ่ขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนัทจะพาไปดูนะครับ พาไปเบิ่งนะครับ ไปบอกวิธีเนาะนะครับ แนะนำวิธีกันนะครับ เพื่อที่พี่น้องเฮาสิได้ฮู้กันนะครับ จะได้ดูกันเนาะนะครับ ไปกันเลยครับ
ต่อครับ ต่อครับพี่น้องครับ นี่นะครับ พี่น้องลองกดเบิ่งเนาะนะครับ เราจะเห็นขีดเหลืองๆ อยู่นะครับ นี่นะครับ เราจะเห็นขีดเหลืองๆ อันนี้คือขีดโฆษณานะครับ ขีดโฆษณาที่เราจะต้องดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่าเมื่อถึงโฆษณาแล้วเราต้องทำยังไงต่อ โอเคครับ ต่อครับเพื่อนๆ นะครับ เมื่อเรามาถึงโฆษณานะครับ ตัวนี้โฆษณาก็จะขึ้นนะครับ วิ่งปกตินะนะครับ ปกติโฆษณาก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็คือเราดูคลิปจบแล้วนะครับ เราก็จะเห็นโฆษณาของเพื่อนๆ นะครับ ที่เราดูนะครับ ทีเนี้ยหลายๆ คนนะครับ ที่ผิดกันก็คือนะครับ พอเราดูโฆษณาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็คือปล่อยไปเลยนะครับ พอปล่อยไปเลยเนี่ยนะครับ ก็บ่นกันว่าเหรียญมันไม่ขึ้นนะครับ เหรียญไม่ขึ้น ทำไมเหรียญไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนดูโฆษณาไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ หลักที่ถูกเนี่ยนะครับ เพื่อนๆ ทุกคนจะต้องมาจิ้มตรงโฆษณาอีกทีหนึ่งนะครับ 1.42 เนี่ยนะครับ เราจะต้องจิ้มลงไปนะครับ เพื่อที่จะดูโฆษณาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หลายๆ ท่านที่ไม่ดูนะครับ ก็บ่นกันว่าเหรียญไม่วิ่ง เหรียญไม่วิ่งนะครับ มันก็ไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดูโฆษณาเนาะนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ บางคลิปนะครับ มันจะมีโฆษณาแบบนี้สองสามอย่าง สองสามช่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นนะครับ ช่วงกลางนะครับ หรือว่าช่วงท้ายเนี่ยนะครับ เพื่อนๆ ก็ต้องกดดูแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะให้ เราดูโฆษณานะครับ ให้มันครบนะครับ แล้วก็เหรียญก็จะได้วิ่งนะครับ สำหรับใครที่บ่นกันว่าทำไมเหรียญไม่วิ่งนะครับ ทำไมถึงเหรียญไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าท่านไม่ดูโฆษณาเนาะนะครับ อันนี้จากประสบการณ์จริงของบ่าวนัทนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับปรุงนะครับ หรือว่าลองเอาไปปรับใช้นะครับ แล้วก็ลองสังเกตดูว่าทำแบบนี้นะครับ เหรียญจะขึ้นดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็บางคลิปก็จะเป็น 300 กว่าวินาทีนะครับ เราก็ต้องดูให้จบนะครับ ดูให้จบก่อนนะครับ ก็ต้องทนดูเอานะครับ บางคลิปก็โฆษณาจะยาวนะครับ เราก็ต้องดูให้จบประมาณนี้นะครับ พอจบประมาณนี้เราก็ค่อยกดกลับนะครับ หรือว่าเราจะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็โฆษณานี้มีประโยชน์เนี่ยครับ เราก็ติ๊กให้กับโฆษณานะครับ ก็ได้นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆเราได้รับรู้รับทราบกันนะครับ จะได้ดูโฆษณาที่ถูกต้องกันนะครับ ขอบคุณครับ